การแข่งขันกับเวลา ความก้าวหน้าของมนุษย์ โดยเฉพาะการเดินทาง ซึ่งใครๆให้การต้อนรับ แต่โดยแท้จริงแล้ว สิ่งพวกนี้มันเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์จริงๆเหรอและความต้องการของมนุษย์ก็ไม่มีที่สิ้นสุด พยายามที่จะทำให้เร็วยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้นไปอีก มันคืออะไรกันแน่เนี่ยโอ้ยเยี่ยมจริงๆนะเร็วที่สุดเลยนะครับเนี่ยยอดจริงๆครับ
โปรดเช็คร่างกายของคนขับรถด้วยนะว่าชีพจรแล้วก็ความดันโลหิต
ครับ
แล้วก็ตรวจสภาพเม็ดโลหิตขาวโลหิตแดงด้วยนะเช็คให้ละเอียดเลย
ครับผมเอามาคุณคาชิมะครับแบบคือเงี้ยแบบรถแข่งมาฮัสอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมครับช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม บริษัทรถยนต์ในอเมริกาแล้วก็ฝรั่งเศสตลอดจนเยอรมันกำลังติดต่อซื้อแบบนี้ด้วยวงเงิน50 ล้านใช่หรือเปล่าครับใช่หรือเปล่าครับช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมครับ
มาอายุเพียงเท่านี้ได้เป็นเศรษฐีเงินล้านและมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว นายฉา
ความฝันจริงๆของผมก็คือทำรถเพื่อพิชิตความเร็วของมาฮาส แต่ดีไซน์ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว แต่ถ้าของจริงยังไม่สามารถวิ่งเกินความเร็วนั้นได้มันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ
อ๋อ แล้วไปลองข่าวหน้าหนึ่งนะเดี๋ยวคาชิมะ
โฮคุโตะ
ยังว่าความเร็วเหมือนเดิมใช่ไหม พอดีแวะมาแถวนี้นะ แล้วไม่เจอแกเข้า
โฮคุโตะ ผมก็ได้ยินเรื่องราวของคุณเหมือนกันนะ
เหรอ นึกว่าจะสนใจแต่เรื่องความเร็วอย่างเดียวซะอีกนะคนอย่างแกเนี่ยนะ
ก็นายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันที่มีตอนที่เรียนมัธยมมาด้วยกัน
เฮ้ยชมกันบ้างกันไปมั้ง
มันก็มีนายเพียงคนเดียวที่คบกับเด็กกำพร้าอย่างฉันน่ะนะนายจำได้ไหม ผมไม่ใช่มนุษย์หุ่นยนต์นะ
ใช่ตอนนั้นเราเล่นกันเล่นหุ่นยนต์กันนะ
เดี๋ยวฉันต้องไปขอเช็คร่างกายคนขับรถก่อนนะขอตัว
โฮกุโตะพูดครับว่ามาเลย
มีสัตว์ประหลาดปรากฏตัวขึ้นที่บริเวณเขต XY กลับฐานโดยด่วน
รับทราบ
เตรียมปืนเลเซอร์เตรียมพร้อมแล้วครับ
รับทราบครับ เจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ย มันเกลียดเสียงขึ้นในพ่นเจ็ตนี่นะ ดีละ
ยิง เห็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเหล่านั้นแล้วใช่ไหม เจ้าสัตว์ประหลาดมันทำลายมนุษย์ ที่ไม่มีความผิดแล้วก็หนีไป ทั้งที่พวกเราอยู่ในที่เกิดเหตุแต่ใครเขาจะโวยวาย เราก็เชื่ออะไรไม่ได้อยู่แล้ว เพื่อเป็นการปลดปล่อยวิญญาณของผู้เคราะห์ร้ายเหล่านั้น ตลอดจนชื่อเสียงของเราเราต้องจัดการกับมัน แต่ตอนนี้มันดำดินหนีลงไปแล้ว ปัญหาอยู่ที่ว่ามันจะโผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่ จงเฝ้าดูให้ดี ถ้ามันโผล่ขึ้นมาแล้วก็รีบจัดการกับมันให้ได้ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจดีแล้ว ฉันเชื่อในพลังของพวกเธอ ว่าพวกเธอเนี่ย สามารถจัดการกับมันได้ ขอทุกคนนะปฏิบัติหน้าที่ ให้เต็มที่ก็แล้วกัน
พบตำแหน่งของสัตว์ประหลาดแล้วนะคะ อยู่ที่ตำแหน่งบริเวณ JX ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือไป 28 กิโลเมตร ใต้ดินลงไป 300 เมตร
อะไรนะ
กำลังเคลื่อนไหวด้วยสิ
ใช่แล้ว กำลังเคลื่อนไหวจริงๆด้วยหัวหน้าฮะ มันกำลังมุ่งหน้ามาที่คันโตนี่เองนะครับหัวหน้าครับ
ถ้าจัดการมันใต้ดินได้ ก็เยี่ยมเลยนะครับ
ถึงแม้ว่าอาวุธของแท็กจะมีประสิทธิภาพมากเพียงใด แต่ถ้ามันอยู่ใต้ดินลงไป300 เมตรเนี่ย ยากเหลือเกิน
ตำแหน่งของสัตว์ประหลาดอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือไป 28 กิโลเมตร คงตำแหน่งนี้นะ ถ้ามันมุ่งหน้าไปที่คันโต นี่
ทำไมอ่ะโฮกุโตะ
พอดีสถาบันวิจัยของเมืองอยู่บริเวณนั้นด้วย
ขอตัวก่อนนะ
ครับ มันไส้
พวกนี้ขู่ จะปลดออกให้หมดไล่
เขาหิ้วแบบดีไซน์ไว้กับตัวตลอดเวลาเดี๋ยวว่าที่เซฟจะปลอดภัยกว่าแล้วเนี่ยไอ้ฉันอดเป็นห่วงจริงๆ
เขาไว้ใจตัวเขาเองคนเดียวอ่ะ
น่าสมเพชนะเนี่ยนะ
ก็เลยทำให้เขาได้รับเลือกเป็นหัวหน้าตั้งแต่ยังหนุ่มๆไง
ไปกินก๋วยเตี๋ยวหลอดข้างทางดีกว่า
ฉันน่ะขอกุญแจจากคนเฝ้าห้องนะคะ
กลับไปซะ ลืมเรื่องของฉันแล้วก็กลับไปซะ ลืมเรื่องของฉันแล้วก็กลับไปซะ
แต่ว่า
มีคนมาขอแล้วไม่ใช่ แต่งงานกับเขาแล้วก็ลืมฉันซะ ในหัวของฉันเนี่ยมีแต่เรื่องรถ ว่าจะออกแบบมันยังไงเท่านั้นเองนะตอนนี้ นี่ไงแบบรถที่ฉันคิดค้นขึ้นมาสำเร็จตอนนี้บริษัทต่างประเทศได้ติดต่อเข้ามาแล้ว ที่อเมริกาเนี่ยเสนอจะตั้งสถาบันวิจัยค้นคว้าของตัวฉันเองให้กับฉัน ฉันจะต้องขายตัวเองด้วยเงื่อนไขที่ดีที่สุดเลย กลับไปซะเถอะนะไม่มีประโยชน์หรอก
ขายตัวเองด้วยเหรอคะ
ใช่ มันก็อยู่ที่ผลการทดสอบในครั้งนี้ และทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง เกียรติยศและก็เงินทองก็จะต้องเข้ามาหาฉัน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ฉันรอมานานแล้ว อีกไม่นานฉันก็จะสมหวังแล้ว มันจะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปแล้ว สำหรับตัวฉัน
คุณครับ แล้วคาชิมะล่ะครับ สวัสดีครับ มีอะไรเหรอครับ คาชิมะก็ทำกับคุณแบบนั้นเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นลืมคาชิมะดีกว่าครับ กลับไปหาคนที่จะทำให้คุณมีความสุขได้จะดีกว่านะครับ
ฉันก็คิด จะทำอย่างนั้นหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า เห็นเบื้องหลังเขาที่ไร
เบื้องหลังเหรอครับ
ใช่ค่ะ ดูเผินๆนะเขาอาจจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่ว่าเบื้องหลังแล้วนะเขาเป็นคนที่เหงามากค่ะ ฉันถึงอยากจะเป็นเพื่อนปลอบใจให้เขาเท่านั้นแหละค่ะ
นี่คุณรักเขาขนาดนั้นเชียวเหรอครับเนี่ย ถ้างั้น ผมก็อยากจะเป็นเพื่อนปลอบใจเขาเช่นเดียวกับคุณเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องนี้ คือว่า เขาแต่งงานแล้วนะครับ
ฮะ
แต่งกับความโลภไงครับและความตั้งใจ ที่จะ กรีดรถยนต์ขึ้นมา มันอาจจะ ละลาบละล้วงเกินไปแต่คุณน่าจะคิดถึงตัวคุณเองบ้างหาผู้ชายดีๆหล่อๆสักคน
ฉันน่ะไม่คิดจะแต่งงานกับใครทั้งนั้น นอกจากคาจิมะเพียงคนเดียวค่ะ ลาก่อนค่ะ
คาชิมะ นายไม่เข้าใจถึงจิตใจของคนอื่นดูบ้างเลยเหรอฮะ
ฉันไม่ต้องการความรักจากใครทั้งนั้น
อะไรนะ
ถ้าฉันสร้างรถนี้ได้สำเร็จเนี่ย ชื่อเสียงเงินทองจะไหลมาเทมาถึงตอนนั้นฉันจะแต่งงานกับใครก็ได้ทั้งนั้น
คาชิมะ นายเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
เราจะไม่เข้าใจจิตใจของคนกำพร้าอย่างฉันแน่นอน ตอนนี้นะ ฉันต้องการแค่ชื่อเสียงและก็เงินทองเท่านั้น ฉันจะทำให้ไอ้พวกที่เคยหัวเราะฉันน่ะ ให้มันรู้สึกซะบ้าง
คาชิมะ โอกุโตะพูดครับว่ามาเลยฮะ
สอบถามวิชาการด่วนเลยนะ ตอนนี้ได้ข้อมูลของสัตว์ประหลาดแล้ว กำลังหาวิธีจัดการกับมันอยู่
รับทราบ
เข้าใจว่าสัตว์ประหลาด คงจะมีปฏิกิริยาตอบโต้มาได้ยินเสียงที่วิ่งด้วยความเร็วสูงอย่างเช่นรถไฟด่วนที่ถูกโจมตี การอาละวาดก็เพราะว่าสาเหตุนี้หรือเสียงอะไรที่บินด้วยความเร็วสูงก็จะทำให้มันตอบโต้เช่นเดียวกันคุณคงจะเห็นด้วยนะ เกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดนี้ ว่าไง หัวหน้าถ้ามันเกลียดเสียงของบินเจ็ต หรือว่ารถไฟด่วนนั่นก็จะเป็นจุดอ่อนของมันนะสิครับหัวหน้าครับใช่แล้ว การจะโจมตีเจ้าตัวนี้ เราจะต้องใช้เสียงล่อมัน จากนั้นจะจัดการกับมันได้อย่างสะดวกขึ้น ทุกคนคงจะเข้าใจแล้วใช่ไหม
แต่ว่า มันเคลื่อนตัวอยู่ใต้ดินเนี่ย แล้วเมื่อไหร่ครับจะโผล่ออกมาสักที คุณต้อง คิดอะไรอยู่อะฮะ
ถ้ามันมีปฏิกิริยา กับเสียงของความเร็ว ถ้าอย่างนั้น สถาบันวิจัยของคาชิมะก็ถูกมัน
รถแข่งเหรอ เสียงมันก็ดังเหมือนกันนี่นะ
ไม่ได้เรื่องเลยนะ ไม่ได้เรื่องเลย นั่น โอ้ยเนี่ยได้เรื่องแล้ว
ได้เรื่อง ได้เรื่อง เฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เร็ว
อย่าแล้วสัตว์ประหลาดบุก
เร็ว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  แย่แล้ว นั่นอะไรอ่ะ
สัตว์ประหลาดไงไม่เคยดูหนังสัตว์ประหลาดหรือไงจะโถ่ไอ้นั่นน่ะสัตว์ประหลาดละ
ผมดูแต่หนังชีวิต
อย่าแล้ว
โอ้ยสัตว์ประหลาดมาเดี๋ยวขอถ่ายรูปมันก่อน
แล้ว
เอาสิคุณไปถ่ายใกล้ๆสิ เฮ้ยเร็วเขาโกรธใคร
โอ้ยหนีแล้วหนีแล้ว
อาคาชิมะ
มานะ
อ๋อเป็นไงคะ
เร็ว เร็วรีบหนีแล้ว
แย่แล้วกระเป๋าแบบดีไซน์ของฉัน
เดี๋ยวค่ะคุณคาชิมะ
เร็ว
อย่าไปเลยค่ะอันตรายนะ
มันเป็นสมบัติของฉันมันเป็นอนาคตของฉันด้วย
อ๋อ
ปล่อย
คุณคาชิมะคะออกมาเร็วๆนะคะ
คาจิมะโอ้ยบ้าเอ้ย
โอ้ย
โอ้ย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 
อ่ะเฮ้ย
โอ้ยหัวหน้า
หัวหน้า หัวหน้าอะไรจะเน่าแล้วมั้งวันนี้
คุณคาชิมะ
หัวหน้า ผมจะลงไปช่วยคนอยู่ข้างล่างก่อนนะครับ
อ๋อตอบใจ
คาชิมะคะ เป็นไงบ้างคะ
กระเป๋า กระเป๋า ฮะ
โอ๊ย
มายุมิ
โอ๊ย ไปค่ะไปด้วย อ่ะ
ไป เดี๋ยว
ไปเร็ว เฮ้ยระวัง เฮ้ย มาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยตัวอะไรวะนั่นน่ะ
นั่นคืออุลตร้าแมนเอ
นี่ถ่ายรูป
ใช่แล้วตาเลื่อมตาเลื่อมเอ้ย
ก่อนถ่ายรูป
โอ้ย
ซิงเจียงอยู่อีกซินี่หกชายนะ
โอ้อะไร
ตาเลื่อมไปเถอะเดี๋ยวโดนลูกหลง
เฮ้ย
ULTRAMAN เอ เราขอใจช่วยจัดการสัตว์ประหลาดได้ด้วยนะ เอาละขอบใจมาก พร้อมนะ
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเผลอใช่ไหมเผลอใช่นี่นะบีบเลยเผลอเล่นข้างหลังเลย
โอ้ย หลัง
เล่นข้างหลังเลย
ไม่ยุติธรรม
เฮ้ย นี่
นี่
ตุ้ย
อุ้ยมือ
นั่นหลบ
ฟาดหาง
เฮ้ยฉันเก่งตังเตเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่จับคีบคอจะตีเข่าอุ้ยเดี๋ยวแต่งตัวนานไปหน่อยอึ๊บอึ๊บ
นี่นะ
อึ๊บ
นี่
อุ้ยจุก
นี่
อุ้ยอุ้ยโอ้ย
นี่เสย
อุ้ยก้านคอ
เฮ้ย มานี่ นี่จับทุ่ม
โอ้ย ลุกด้วยความรวดเร็วแหมหนักหลังเนี่ย
ยัง เฮ้ยลูกนี้เห็นไหม
ฉันหนักหงอนฉัน
สวยไหม
หนักหงอน
หนักงอนใช่ไหมเดี๋ยวช่วยเด็ดนี่ตบซะตบเราเหมือนกัน
อุ้ย อุ้ย นี่ไง นี่ทิ้งขวาฟาดในหาง
อุ้ยโอ้หางหางหาง เฮ้ยหางโอ้โหลูกหลัง
นี่หาง หาง
เฮ้ย โอ้ย
นี่อุ้ย นี่นะเวียงเวียง อุ้ยเสียว
เจอกันหน่อย
งงเฮ้ยมึนคอ
อุ๊บ เฮ้ยพลหมัดสิแบบนี้
อย่าจับเลยอย่าจับเต้อย่าจับเต้
ดึงหางไปก่อน
อย่าจับเต้อุ้ย
เรื่องอะไรแล้วเฮ้ย
งง โอ้ยโอ้
เฮ้ย
พลาดไป
เจอนี่หน่อยนี่นะ
ไม่
นี่
เดี๋ยวขอลุกก่อนเลย
นี่
ขอ
โขกซะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โขกซะ
หมอนหัก
นี่หักหักไหมหักหักไหมหักไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เนี่ยพ่นเลยพ่นเลยนี่
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย หน่อยมันพ่น CO2 มาเลยเนี่ย
เป็นไง พ่น
เฮ้ย
พ่น
เฮ้ย
นี่พ่นกระจุย ลุยกระเจิง
เฮ้ยแบบนี้ลุยกระเจิงไหมนี่ไง
ไอ้กระจัดกระจาย โอ้ย ไม่มา นี่ตบศีรษะตบศีรษะเหยียบเหยียบเหยียบ
โอ้ย
และประคองขึ้นมา นี่อัดเข่าข้างหลังฮ่า ลูกแก่อีกแล้วแหมทำให้พะวงทำให้พะวง พวกนี้ทำให้พะวง
ดีมาก
เฮ้ย
เจอนี่หน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฉีกปากมันซะ
โอ้ยนิ้วแย่ตาเจ็บอุ้ย
เฮ้ย ตุยตุย
โอ้ยนี่ไงบ้างดิบ้างดิ
อุ้ยอุ้ยมันตบหัวเรา มันตบหัวเรา
นี่บ้างดินี่นี่นี่นะนี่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 ไง
มันตบหัวเรา เฮ้ย
นี่ จะคิดเขา
เฮ้ย
นี่เหวี่ยงไปก่อนพ่นพ่นพ่น
เฮ้ยตีลังกาหลบ
พ่นให้กระจุย พ่นให้กระจุย
ตีลังกาหลบ
ตุยให้กระเจิง หนีกระจัดกระจาย
เฮ้ย โอ้ยมันเล่นของมันเล่นของ
นี่นะนี่ช็อตช็อตช็อต นี่
เฮ้ย
เตะ เสยนี่เดี๋ยวครับโยกโยกโยก
ไม่เป็นไรแรงเรามาทีหลังเฮ้ย
โยก นี่เวียง เวียง
โอ้สัญญาณเตือนนะ เฮือกสุดท้ายก๊อกสี่แล้วเฮ้ยจะมีหลายก๊อกเฮ้ย ลูกนี้
ไปไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มานี่
โอ๊ยโอ๊ยหงอนฉันหงอนฉันโอ้โห
ฉีกเลยฉีก แสบไหมแสบไหม
อุ้ย พลังอยู่ที่หงอนโอ้ยแสบหลังแสบหลังอ้าว
แสบไหม ไปนู่น
โอ้ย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 แผลโดนฝุ่นโอ้ยเดี๋ยวเป็นบาดทะยักโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเจอนี่นี่นะ
มึน
ตามตามตาม
มึนโอ้ย
นี่ นี่เข่า
โอ้ยโอ้ย
ลูกทีบ
โอ้
เฮ้ยจับทุ่มนี่
โอ้ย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 แย่แล้วโอ้ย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 
ทีทีที
โอ้
นี่
ยโอ้ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้ย
เล่นของนี่นะดาวกระจายสังหาร ตามนี่อีกนี่
โอ้ยหลายขนาดว้าย บาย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  บายบาย
เฮ้ย
ขอบใจ
แบบแปลนนั่น
ช่างมันเถอะ ผมเข้าใจแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมก็คือคุณนั่นเอง
เพื่อนของโฮกุโตะได้ค้นพบความรักที่แท้จริงจากมายุมิ เธอทำให้ผู้ชายที่มีแต่ความแข็งกร้าวไม่มีความรักกลายเป็นชายที่มีจิตใจมีความรัก ชีวิตคนก็มีทั้งสุขและทุกข์ปนกัน โฮกุโตะรู้สึกขอบคุณ ULTRAMAN เอที่สามารถนำความสุขกลับมาให้อีกครั้งหนึ่ง
楽しいクリスマスの夜、突然鳥獣が出現。子供たちが危機に陥る。そしてエースまでが。彼らを救うのはサンタクロースか、ウルトラの父か、それとも優子か。さあ、来週もみんなで見よう。